สวัสดีครับผม มาฮอดแล้วพี่น้อง มาฮอดแล้วครับ จารย์หลอยมาแล้ว ไปหานักดนตรี เอาของมาฝาก เอาของมาฝาก ไปเบิ่งเพิ่นซ้อมนำ แนวแก้ง่วงครับ บักค้อ บักค้อ มา มา ตามจารย์หลอยมา สบายดี สบายดี
สวัสดีครับ สมมุติตัวหลานน้อย เป็นคน
เอาของไปต้อนนักดนตรี
บ้าน
เอาเบิ่งไหนเนี่ย
และนางคือวาสนา เป็นคนทุกข์ขมอดไม้ ในบ้านเพิ่นบ่แล
แมวล่า แมวล่า
เป็นลูกสาวคนสอง พ่อแม่เลี้ยงถนอมเลี้ยงเทียมมากับเอื้อยพี่ คุณความดีพ่อแม่สอนเด้อสั่งไว้ นางจำได้ดอกสุวรรณ และส่วนตัวฉัน เป็นลูกสาวคนสาว เป็นคนงามเทียมเอื้อยตามพี่น้องทั้งสอง พ่อแม่ปองบนโป ใหญ่มาเสมอเด้อ ทั้งสองเทื่อก็มีดาว เลี้ยงลูกมาบ่เสียซื่อ ทั้งบ้านเหนือบ้านใต้ เขาลือยอง แม่นของกัน โอ้ยแน่นอน โอ้ยนา โอ้ยนอ
ขอบคุณน้องป๊อปครับ ขอบคุณครับ
โอ้ยละนา
โอ้ สาลา โอ้
สั่งคือคนที่สี่
บักค้อ บักค้อ
แค่ไม่
แก้ง่วง แก้ง่วง
โอ้ย ลูกสาวสมาเป็นตะพวงงามแต่ละ
มื้อนี้พากัน
สวัสดีจ้าแม่
จ้า สวัสดีจ้า มาหาแม่มีหยังน้อลูกอ่ะเอ้ย
แม่บ่นี่
คือจังซี่ดอกแม่
แม่
ลูกๆ พากันปรึกษากันแล้วว่าลูกๆ นี่สิพากัน
ไปก่อน ไปก่อน
เฮ็ดงานทางกรุงเทพฯ
โอ้ วัชระ
สิไปเฮ็ดงาน
กินอะไรบ่ วัชระ
แม่นจ้ะแม่
บักค้อเปรี้ยว มาแต่อุบล มาแต่อุบล
แม่นจ้า
บักค้ออุบล บักค้ออุบล ไป ใส่แจ่วปะ
แม่สิให้ลูกไปบ่
มาพี่ มาพี่ นี่แจ่ว ต่อฉากอยู่เนาะ เดี๋ยวกำลังซ้อมอยู่ครับพี่น้อง ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวออกมาปอกใส่ถ้วย
อย่าลืมบักค้อใหญ่เด้อ
บักค้อ บักค้ออยู่พี่ บักค้อ บักค้ออยู่พี่ บักค้อ สุภัตตาจะกินบักค้อแล้วพี่น้องเอ้ย อ่ะ แต่มาฮอดพี่น้องอ่ะ ขออนุญาตครับ เก็บภาพบรรยากาศ ทีมงานป๊อปอินดี้สมายกำลังจะร่วมกับทีมงานภูไทยสตูดิโอ บ่าวภูไทยนะครับมื้อนี้นะ โอ้ เต็มที่เลย เอา ยาวยาว โอ้ จานลั่นแม่ จานลั่นกับจานชาติแม่ บักค้อได้ บักค้อแซ่บๆ เลยนี่
โอ้ บักค้อต้องมีแจ่วครับ
แจ่วเหรอครับ ว่าเฮ็ดแจ่วอยู่นั่น ใช่ละจานบูดเพิ่น อ้าว เดี๋ยว ขออนุญาต <laughs> สวัสดีครับ ช่องสมหวังครับผม โอ้ย ช่องสมหวัง
มาแล้ว
เอาแนวตาซื่นมาฝาก
เฮ้ย ยัง
บักค้อส้ม แนวตาซื่น
ห้วย บ้านแม่นบักอันลำไยไหม
บ่แม่นครับ บ่แม่นครับ แนวตาซื่น
ลำไยมาสิบายเขามาแล้วเหรอนี่
สำบายดี อยู่ดีมีแฮงเนาะ
อยู่
หน้าแล้ว
แต่ว่าบ่ค่อยมีแฮง หน้าแห้ง
หน้าคือกันกับหน้าผมบ่
คือกันบ่มี
น้ำบ่มี
โอ้ย บ่โดนแต่ตัวบ้านบ่
แต่ได้โตนซ่าเนาะอาจารย์เนาะ ครับผม
ขออนุญาตเด้อ
ครับ ครับ เอาเลยครับอาจารย์ เอาเลย โอ้ อยู่ดีมีแฮงเนาะ ทีมงานเฮาเนาะ
ครับผม
ไม่หยัง
จานชาติเด้ อยู่บ้านเฮ็ดจังได๋จานชาติเจ้า
โอ้โห แก๊ก
โอ้โห แก๊กคือกัน โอ้
บ่มีรายได้หยัง
เอา ว่ากันไป สู้ๆ เฮา ไปปอกใส่แจ่ว ไปปอกใส่แจ่วจังมาสดเนาะ
ครับ
เด้อเนาะ เด้อเนาะ
ได้บ่ได้ แตก
อันแขกหลอดไปใส่เนาะ ว่างั้นเนาะ
ดีๆ ครับ เห็นแล้ว บักอามโพด โอ้โห
ไป
โอเคแล้ว
ปอกบักค้อเฮา มาพี่นาง สวัสดีครับ บักค้อ บักค้อ มาปอกบักค้อ
เศร้าน้ำดาวดาวจะไปไอ้
ปอกบักค้อใส่ถ้วย แล้วลูกพี่ละ นั่นละ ยังว่าสิเอาไปปอกใส่ถ้วยเพิ่นกินนำกัน ครับผม อ่ะ พี่น้องมาฮอดแล้วมื้อนี้นะครับ จวดจ้าดกันทีเดียวเชียวนะครับ กำลังซ้อมกัน ขออนุญาตนะครับ บุกเข้าไปในกองซ้อมเลยว่างั้นครับ เอาบักค้อไปต้อนทีมงานนะครับ ครบทีม ครบทีม หาถ้วยหาหยังมาใส่บักค้อก่อนพี่น้องเอ้ย บัดนี้ ใส่เนาะ แขกหลอดไปใส่แล้วว่าก๋วยเตี๋ยวอยู่ว่างั้น โอ้ คือแดดแท้เนาะบัดนี้ โอ้ย ตำบักหุ่ง ทอดปลา แต่เหิงนี่ อ่ะ ขออนุญาตแกะบักค้อพี่น้องเอ้ย บัดนี้ ไปสู่นักดนตรีสดจักบาทพี่น้องเอ้ย โอเคพี่น้องครับ นี่ครับ เดี๋ยวปอกใส่ถ้วยครับบัดนี้ โอ้ เอามาฝากพร้อม ปอกให้กินพร้อมพี่น้องเอ้ย <laughs> ช่วงนี้นักดนตรีมันกำลังซ้อมหนักครับพี่น้อง อ้าว ปอกบักค้อสู่นักดนตรีกินก่อนพี่น้องเอ้ย ทีมงานเฮานำนี่ละพี่น้องนะ ขออนุญาตปอกจักครู่นะพี่น้องเด้อ สมปากแล้ว โอเคครับพี่น้อง เรียบร้อยบัดนี้ โอ้ย ปอกเต็มถ้วยแล้วครับพี่น้อง เนี่ย สุดยอดเลย เนี่ย อ้าว ทางนั้นกำลังซ้อมลำอยู่พี่น้องนะครับ มา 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 มาสดบักค้อนำกันพี่น้องเอ้ย จารย์ลอยมาฝากเต้าอุ่น นี่เลย เลยบัดนี้อยู่ในถุงกันยังครับพี่น้องครับ เนี่ย มาเด้อ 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 จวด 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 ไป ข้อส้ม ข้อส้ม เออ มาแวว มาแวว พี่พร เอาไหม ข้อเปรี้ยว ข้อเปรี้ยว
โอ้ ปลา
เอาไปนักดนตรีเขาเจ้าอัน
มันส้มอันนี้
แก้ส่วงก่อน ส้มคือกัน
บ่น้ำ
โอ้ จ้า เอาครับ บาดนี้เรียบร้อยครับ ปอกใส่ถ้วยแล้วครับผม ครับ อาจารย์สมชายครับ ขอบคุณหลายๆ พ่ออาทิตย์กลับมา สวัสดีครับ มาแล้วตัวไหนครับ สวัสดีครับผม โอ้ พระเอกเข็ม พระเอกเข็ม สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอาพระเอกเอก พระเอกเอก <laughs> สวัสดีครับ สวัสดีครับ ซิมบ่
กินบ่ได้ครับผม
เนี่ย กินบ่ได้ ขอบคุณ มาขอ มาขอ เนี่ย อุตส่าห์ปอกกับมือเลยอาจารย์ครับ สบายดีครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณ
สบายดีอยู่บ่
ครับ สบายครับ
มา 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 ผู้ใดอยากกินบักส้มมาเนี่ย จัด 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 จัดสมหวังครับ พอมีแฮงจะค่ำบ่ครับผม เอาจังหน่อยครับ จะคำหน่อยครับ
มันสนุกของหน้าบ้านจริง
อุตส่าห์อันปอกเปลือกให้อย่างดีครับ โอ้ย
เบิ้ลสองแล้วบ่
ได้ครับ ได้ อาจารย์สมหวังเบิ้ลสองครับพี่น้องครับ ปืดสามในผมต้องหัน เลือดเลยอาจารย์ เลือดเลย บ่ต้องร้อน จังหน่อยอาจารย์ เอาอาจารย์หนุ่ม เจ้าเอาอยู่บ่นี้ เจ้าซิมจักคำดู
ซิม ซิม
เออ ข่อยเฮ็ดเองกับมือได้นี่ เร็วๆ เพิ่นสิซ้อมต่อ ข่อยสิได้ออกไปข้างนอกแล้วบัดนี้ ไปจังได๋อาจารย์ เปรี้ยวจี๊ด ผู้ใดอยากสดครับ แก้ง่วงครับ แก้ง่วง แก้ง่วงบ่อาจารย์ตาย ใครจะแก้ง่วงเอาเด้อครับเด้อ
บ่ได้ บ่ได้ แล้วไปถ่ายบอกเขาเด้อ
อาจารย์โบ๊ทแก้ง่วง
บ่ได้วะ
บ่ค่อยอุบล บ่ค่อยอุบล
มันคือข่อยง่วง
ถังแก๊สข่อยอยู่ไส ถังแก๊สน่ะ ข่อยมานำเอาถังแก๊สได้นี่ บ่แม่นหยังเด้ ข่อยมานำถังแก๊สนี่ อาจารย์โบ๊ทเอาถังแก๊สอาจารย์ลอยไปตั้งแต่เปิดวงครับ จนปิดวง จนสิปิดวงแล้วครับ บ่ทันคืนอยู่ครับ <laughs> อ้าว อาจารย์ชัย
ครับผม
สดจักคำบ่ครับผม อาจารย์ชัย โอเค ป๊าดโธ่ นั่น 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 นั่น
ตัวแทนแฟนเก่า ตัวแทนแฟนเก่า
แก้ง่วงครับอาจารย์ บ่ครับอาจารย์ โอ้ อาจารย์บ่มาแก้ง่วงเนาะ อาจารย์ลองกอง แก้ง่วงบ่เจ้า
จักสองในนะครับ
เออ เอา เอา แล้วอีกจะบ้านจักเพลงเฮาสอง
หลายเติบ
หลายเติบเนาะ เอา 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 ขออนุญาตออกไปข้างนอกเนาะพี่น้องเอ้ย อาจารย์เพิ่นกำลังจกตากันอยู่ทางนี้ หาโน้ตหาหยังซะนั่น <laughs> บ่ละเล่นโดนมือบ่งอบ่
โอ้ย จักว่าหยังไม่หยัง ซ้ำกันกับอันหมูปุ้ย ซ้ำกันกับฝักหลาบ
โอ้ มือแข็งบ่
แข็งแต่มือนะ มันบ่แข็ง
<laughs> จานลั่นสดบ่จานลั่น โอ้ย เอาแม่ปะบ่ติ โอ้ย แฟนคลับจังได๋เนาะ มานั่งเฝ้าอยู่นี่เนาะ ปั่น
น้องแพทย์มาเด้
น้องแพทย์มาแล้ว
เนี่ย เออ เอายกไปเลย ยกไปเลย สวัสดีครับ โอ้ มาครบทีมเลยมื้อนี้ ฮัลโหล สดเบิดแล้วบ่ แม่บาดเบิดอีหลีอ่ะ เอา เอา แก้ง่วง พอแล้ว พอแล้วบ่ เอา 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 ออกไปก่อนบัดนี้ ข่อยฮ้อน สดสักคำไหมพี่พร ไม่เอาเหรอ อ้าว สวัสดี สวีดัส เอาจักคำบ่เนี่ย
มันอย่างนี้
ของเปรี้ยว ของเปรี้ยว
ไม่เอา มัน
ไม่เอาเหรอ โอ้ย สวัสดีค่ะ เอาบ่คะ เอาบ่ เอาผู้ชายบ่คะ
อันเนี้ย
โอ้ย
อันเนี้ยมีคนเดียวที่จะชอบกิน
ใครคะ
ยมนินทร์ นามวงศา
อ๋อ พระเอกช่องผมนี่เหรอ
นี่แหละค่ะ นี่แหละชอบกิน แห้งของโปรดเธอ
เอาปะเจ๊ เอาปะ โอ้ย ท้องไหลจวกๆ โอ้ จกตากันทั้งในฮ้อนขนาดเลยพี่น้องเอ้ย ออกมาข้างนอกแค่เนี้ยเย็นดีเนาะจานเนาะ เอาทีมงานเนาะนี่ เฮาแก้ง่วงบ่นี่ บ่ครับ บ่ถนัดบ่คอบ่ครับเนี่ย เออ มาผู้ไทยเฮาบ่ถนัดบ่คอว่าซั่นว่า โอ้ ฮ้อนฮ้อนฮ้อน เบิดละพี่น้อง ยังสองสามหน่วย กับถุงไม้นั่นละ อ่ะ โอเค คลิปนี้จารย์หลอยได้มาฮอดแล้วนะครับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ มาฮอดสำนักงานแล้วนะครับ อยู่กันครบทีมครบองค์คณะนะครับ เอ้า เดี๋ยวอาจารย์ดนตรีเพิ่นซ้อมเพลงต่อนะครับ ขออนุญาตเอาส่ำนี้ก่อนพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับ คลิปนี้ขอบคุณหลายๆ สบายดีอยู่ดีมีแฮงครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวสิไปเยี่ยมอีแม่ปีนะครับ มีของฝากไปต้อนอีแม่ปีอยู่นะครับ เอาคลิปนี้เอาส่ำนี้แล้วพี่น้องเด้อ สบายดีอยู่ดีมีแฮงครับ